สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ TikTok ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เรื่องของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้าทีมชาติโปรตุเกส จะเซ็นสัญญากับนาสเซอร์ ทีมลูกหนังของซาอุดิอาระเบียอย่างแน่นอน และจะมีการลงน้ำหมึกกันก่อนสิ้นปี อย่างที่พวกเขาเคยเสนอข่าวไป โรนัลโด้สามารถมองหาสโมสรใหม่ได้แบบไม่มีค่าตัว หลังตกลงยกเลิกเซ็นสัญญากับแมนยูยูไนเต็ดได้ด้วยความเห็นชอบทั้งสองฝ่าย และถูกมาก้าประโคมข่าวอย่างน่าช็อกว่าหัวหอกวัย สามสิบเจ็ด ปี มีกำหนดจดปากกากับนาสเซอร์ แลกกับการรับค่าแรงอย่างมหาศาล ปีละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม ซี อาร์ เซเว่น ปฏิเสธที่จะคอมเมนต์ข่าวดังกล่าว โดยยืนยันว่าขอโฟกัสกับการรับใช้ชาติในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่สื่อบางส่วนเชื่อว่าดาวยิงร่างบึกไม่สนใจที่จะย้ายไปเล่นในลีก ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โรนัลโดซึ่งต้องการที่จะย้ายออกจากทีมผีแดง ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ สำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของแคร์ลูกหนังด้วยนะคะ แคร์ลูกหนังก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พร้อมกดกระดิ่งให้แคร์ลูกหนังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ